บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญครูเบียร์มาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับอ้าวสวัสดีครับครูเบียร์จำผมได้ไหมครับ
จำได้จำได้
คุณครูน่ารักมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เออครูว่าผมหล่อไหม
เออ น่ารักดี
อุ้ย อุ้ย ครูก็ชมกูก็ดูเอาครับน้องๆพี่ต้องหล่อขนาดไหนครับ
เดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ
เอาเอาเดี๋ยวครับสัมภาษณ์งานก่อนเอาอย่างนี้ครับผมขอพูดตรงๆได้ไหมครับเออผมขอจีบได้ไหมครับ
หมด <laughs> ว่าพี่เนยอยู่ในใจหนู
ไม่เป็นไรเออรู้สึกยังไงกับเนเงินครับ
แซ่บหลายค่ะ
อะไรแซบครับ
น้ำตำมะฮุง
อ๋อผมก็คิดไปไกลโอเคนะครับพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เนเงินเปล่าครับผมไม่ได้จีบนะครับถามน้องๆในช่องดูก็ได้ครับไม่มีคำไหนที่ว่าจีบเลยนะครับพี่น้องๆครับรู้หรือยังครับบริษัทตั้งหวังเจ๊งของเรามีช่อง YouTube แล้วนะครับท่านแน่อย่าไปกดติดตามกันใช่ไหมครับเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วเลยนะครับผมแต่ถ้าน้องๆหาชื่อช่องไม่เจอนะครับให้น้องๆไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมจะมีโลโก้ YouTube อยู่นะครับตามที่ลูกศรชี้บอกเลยนะครับผมกดไปที่โลโก้ YouTube นะครับมันจะพาไปที่ช่องของพี่เองนะครับน้องๆนะครับผมฝากช่องเล็กๆของพี่ด้วยนะครับผมไปสู่หนึ่งแสน subscribe บน YouTube ด้วยกันนะครับผมช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วนะครับผมฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ